สาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา จงลูกหลานนี้เดินทางมาไกลก็ หลังจากที่ว่าให้โชคเนาะครับให้จะให้ถืออยู่ดอกครับ แต่ว่าลูกหลานโง่เง่า โง่เง่าเต้าตุน บ่อันนี้นะบ่
ให้
มันเป็นปริศนารอบนี้ขอตรงๆ มื้อนี้ อันนี้มาถวายนะมื้อนี้ เดี๋ยวขอถูกเสียงไทยก่อน ให้กินอิ่มน้ำสำราญได้มื้อนี้ให้ตรงๆ ให้ตรงๆได้ด้วยครับบ่ต้องให้เป็นปริศนาคือมื้อนั้นให้ตรงคือกันอยู่แต่ว่าลูกหลานนั่น
ซื้อ
ซื้อบ่เป็นเองเนาะ
โอ้ให้ตรงๆเนาะ3ตัวตรงๆเนาะ
ให้3ตัวตรงๆเลย
โอ้ย แต่เจ้าของบ่ซื้อบ่ตัดเด้กันย้อนว่ามันบุญมันไหนเนาะ ก็ขอโทษดี
นะครับงวดที่แล้วนี่ท่านให้3ตัวตรงๆเลยนะครับ ตัวมันนานมันลืม เลยไม่ได้ตัด
ซื้อแต่ ลอตเตอรี่ไว้สิ
ได้ตัวไหนครับ
โอ้095แล้วเนาะ
ได้095นะครับ
095 3ตัวเลยแหละแต่ซื้อแต่ลอตเตอรี่เราไม่ได้ซื้อใต้ดินเนาะ
มันบ่ออกเลยนะมัน
กะ
ดนครับมันนาน
มันดนเนาะใครจะไปคิดพอ โอ้เลขออกแล้วเสียดายว่าสั่น
ก็ต้องปิดบังหายต่รงก็ตรงตรงก็ตรงตรงโหลด
พ อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยให้ลูกหลานอีกเด้อมื้อนี้ลูกหลานมาขอ งวดที่สองงวดเลขนั่นลูกหลานบ่ได้พ่อบาทเพราะว่าซื้อแต่ลอตเตอรี่เด้ บ่ได้ซื้อใต้ดินเนาะ ไม่ได้
เปิดให้ไม่ไหมเลยนี่เอานี่
งวดนี้ขอใหม่เด้อให้ลูกหลานเห็นเต็มเด้อเห็นชัดๆ
นี่ เอาชัดๆโหลดมานี่
ก็เห็นชัดๆเด้อ
มาดื่มมากินเอามาอยู่มากิน
ให้บ้านเห็นชัดๆเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยลูกหลานจะได้เลี้ยง
มา อยู่มากินแต่เจ้าที่เจ้าทางกันมีดี
ให้ดี
มีดีก็แสดงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เห็นโลด เอากินเรา อย่าเมาก่อนได้เหรอ ครับ ตามตัวตรงๆโลด งวดนี้
เดี๋ยวใกล้วันแล้ว ขอเลยแล้วกัน
แบบทาแป้งแบบ ทาบางไม้นั่นแหละทาแป้งใหม่ๆออกมาใหม่ มันคือตัวเป็นน้ำใหม่กัน มันคือแบบเออ แบบ
สีเดียมผม
เอาเลย
แข่งกันเบิดนะ
งวดที่แล้วท่านให้ตรงๆเลยนะครับ095เลยนะครับ ถ้าใครได้ดู วันนี้มากลางวันเลย
ถ้าใช้มือค่ะถ้าเทียบใช้มือเป็นแบบกับลูบลูบ ให้แท้ๆเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย มาหมดก่อน
วันนี้ก็นำน้ำมาถวายเนาะครับน้ำมาถวาย น้ำมีสีนะ
นี่ของเสียอีหลีได้หมดนี่ เอาแตลอตเตอรี่ดิหมดก่อน
ลองดู เห็นเลยครับเห็นบ่ ผมคือเป็น
เดี๋ยวเราแต่ง
ผมนึก
แต่งก็ได้
จักหน่อยหนึ่งได้อยุดอกนั้นได้อยุ คือลูกเปิ้นให้แต่เปิ้นให้เปิ้นให้เลย
คือครูน้ำถูกแล้ว แข่งกันไม่เห็น
ไม่เอาก่อน สามเป็นไดไปไหนบ่นี่สามเป็นไปไหนบ่นี่
สาม
สามคือเด็กหา เป็นเลขสี่บ่นี่
แมนแมนแมนเลขสี่แล้วนั่นสี่ชัดเลย
หาสี่บ่นี่นี่บ่นี่ก็คือเลขหา
74 74
บ่นี่754นั่นนะ
นี่เลข7นี่
574
นี่เลข7 74
เจ็ดสี่ ชัดเลยนี่เจ็ดนี่สี่
74 74
เหมือนจะเห็นสามข้างบนเลยนะ
คันได้นี่เป็นเลขเจ็ดแต่คันนี้เป็นเลขห้า754
754
แต่ดูตรงนี้เป็น374เลข3เลข7เลข4
ถ้ามองผ่านกล้องนี่ชัดเลยครับเลขสาม
เนี่ย เลข3 ชัดมาก
เห็นบ่ชัดเลยบ่อ๋อ
ชัด คันเนมผ่านกล้อง
374แต่ว่า 74น่ะชัดเลยนะ74น่ะ741แต่7กับเลข1มันตัวเดียวกันนี่
ค่ะ
แต่นี่เพิ่นให้74เลยล่ะนี่ชัด374 74 47
74นี่
นี่ โอ้74เลยนั่น37 73 74 54ซ้ำนี่แหละ
นี่เนาะ
เงี้ย
นี่แม่มึงเอาแถวๆนี้เลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาละงวดนี้ก็เห็น3ตัวเหมือนเดิมขอให้โดนแล้วกัน ขอให้โดน
มาเบิ่งถูกเสียงไทยกำลังจะออกตัวเลย
เดี๋ยวรอทูบเสียงทายนะครับทูบเสียงทายเพราะงวดที่ผ่านมานะเห็นทั้งบนโพนแล้วก็ที่ทูบเสียงทายนี่เป็นเลขเดียวกันนะ
ทูบเสียงทาย ทูบ อยู่ที่โพน374 74 54เห็นเป็นตัวใด
74
ฮะ
นั่นแหละเห็น74นั่นแหละ
74แล้วเนาะ
สามเห็นอยู่นี่
งวดก่อนนี่
แม่นแบบมันก็เป็นเลข 3ก็ได้ 374
สามเห็นอยู่ตรงนี้74มัน 74 มันชัดเลย
แต่ว่าแม่ มันเป็นเลข3ก็ได้เป็นแต่ว่าแม่เห็นเป็น บ่เลข1กับเลข7นะ
มั่งนี่
774อ่ะ นั่นเลข 7
74ครับชัดเลยครับ74เลย ผมเห็นแบบชัดเจนที่สุดแล้วครับ
74
774หรือไม่174เนี่ย
774 174
ทุกยิงทายมาแล้วเลขเก่าครับ
74อ่ะเนาะ174นั่นแหละก็374น่ะ แต่ว่า74นี่ชัดคัก
อืม
774แม่นอยู่เลข7 2ตัวนั่นแหละเลข7 มันหายหงายใส่กันนะ
อืม อืมเออมันหัน แบบ
เลข7มันหันลงมาตัวหนึ่ง
แมน นี่นะ
ใครจะไปลุ้นอะไรก็ไม่ว่ากัน
เบอร์ 71 774 174
71 774 71
แล้วก็ 774แล้วก็
เจ้าที่เจ้าทางให้ชัดเจนกว่าเก่าเด้อครับ
เอาชัดตัวเก่าเอาให้ชัดตัวเก่า
ขอให้เห็น
รอบสองครับ
ชัดๆเลยให้ลูกหลานกันนั่นก็สิได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนให้งามๆเลยให้ลูกหลานเห็นหน้าเห็นเลขนี้ชัดๆเด้อสาธุ
ให้ออกตัวที่เห็นนี่แหละ
ออกตัวนี้
อืม
นี่แหละจะได้คักตัวเก่าอยู่ดอกไปแล้ว774
อืม
774
174
อืมนี่แหละ
74เห็นชัด
อืม
ชัดเจน
74นี่ชัดเลย อีกรูปเสียงทาง
กำลังแตกแล้วนะ ศูนย์ จะแตกแล้ว ข้างล่างเลข8เป้าเนี่ย
มีแต่หัว
เลข8แล้วเลขนั้นนะ เดานะ
910เนาะ
19 10เนี่ยบอก09 01
ตัวเดิมเนาะเจ้ามันจะมาปะ
เลข8หรือเปล่าอ่ะ เนาะ
91
แต่เลขหนึ่งก็เหมือนไม่ใช่เลขหนึ่ง มันเป็นเหมือนอะไรอ่ะ ภาษาจีนเปล่าตรงกลาง
ข้างล่างมันเป็นแต่หัวมีแต่หัวอย่างเดียว จะเป็นศูนย์
แต่ข้างล่างมันจะเหมือนเลข8นะ
แต่หัวเหมือนหัวเลข8แต่มาครึ่งเดียว
ใช่เหมือนหัวเลข8ได้มาครึ่งหนึ่ง ไปแล้ว ท่านให้แค่นี้
ใครดูทันก็ทัน9 9 9 1 0เนี่ยก็918
910 918
แต่บางคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะทูบ อาจจะเห็นเป็นคนละตัวกัน
ตรงนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะ บูชาหลวงปู่สวง
นี่นะครับก็เป็นตัวเลขนะครับตัวเลขที่เห็นกันนะครับก็เป็น นี่743ก็ได้374ก็ได้174ก็ได้ หรือท่านอื่นใดจะเห็นเป็นตัวอื่นตัวใดนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนี่ก็คือได้3ตัวตรงๆเลยนะครับได้3ตัวนะครับ0095เลยนะครับแต่ว่า ทางคนซื้อนี่ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ095นะครับ095แต่ว่า เลขไม่ปลอดภาษีเราไม่ได้ซื้อนะครับเราไม่คิดว่ามันจะ ออกมาแบบนี้นะครับไม่คิดว่ามันจะขึ้นไปข้างบน รอบนี้ก็เลยมาเอาหวังว่าจะเอาแบบ แก้คืนนะจะเอาคืนนะครับจะเอาคืนเจ้ามือนะครับจะเอาคืนกับรัฐบาล
จากรัฐบาลคืนให้ได้อะ
จะเอาจากรัฐบาลคืน
เจ็บใจอะเจ็บใจอะ
มันจะได้รางวัลที่1แล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ
เฉียดมาก จนไม่กล้าทิ้งใบนั่นเลยอ่ะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกเจ็บใจมาก
นี่นะครับ74หรือจะเป็น774 174หรือจะเป็น374แต่ว่า74นี่ชัด7447ก็อย่าลืม หรือท่านอื่นใดเห็นเป็นตัวอื่นนะครับแต่ว่าเลขทูบมันเป็น เหมือนจะ90
918
91 918
910
918 910 10ก็ลองไปย้อนดู บางท่านอาจจะเห็นไม่เหมือนกัน เป็นจอมปลวกนะครับ เราแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนบ้านนี่ออกบ่อยนะครับ ถ้ามาเอาเพื่อนบ้านนี่ออกบ่อยมาก ก็วันนี้ถ้าใครเข้ามาชมคลิปนะครับ จะไปลุ้นอะไรเราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ก็สำหรับงวดที่จะมาถึงนี้นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็774 374 7447ชัดอยู่นะครับ ชัดอยู่นะครับ74นะ74ชัดเลย นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ธูปเสี่ยงทายก็ เลขธูปเสี่ยงทายก็เป็น 918 หรือ 910 นะครับ หรือท่านอื่นเห็นเป็นตัวอื่นนะครับ เป็นจอมปลวกนะครับ อยู่กลางสวนยางพาราเลยนะครับ เข้ามาในป่า หลังจากเอางวดที่แล้วได้3ตัวตรงๆนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายนะครับ รางวัลที่1เลยนะครับ095นะครับ รอบนั้นเรามาเอาจุดนี้นะครับ รอบนั้นเรามาจุดนี้ รอบนี้เรามาเอาจุดนี้ ก็รอดูกันต่อไปว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ว่าจะเข้าหรือไม่เข้า ถ้าชอบก็ลองนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงนะครับ174 774 374นะครับ หรือจะเป็นธูปเสี่ยงทาย918หรือท่านอื่นเห็นเป็นตัวอื่นก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอคุณศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางอย่าได้ทักอย่าได้ทวง ให้โชคกับลูกหลานแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาอย่าได้ทักได้ทวงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ซื้อตัวไหนก็ขอให้ออกตัวนั้น สวัสดีครับ